สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ มาปะกันแหมกำนะครับสำหรับขับนี่มือนี่ วันนี้ผมนะครับ แล้วก็แม่นวลนะครับ ได้มาปะกับทุกๆท่านแหมกำหนึ่ง วันนี้มีเมนูพิเศษซึ่งเป็นเมนูตีค่อนข้างจะยากกินยากนะครับ ปัจจุบันนี้เขาซื้อสำเร็จเนาะแม่เนาะ
เจ้า
<laughs> เพราะว่าอย่างเพราะว่ามาดูครัวปุ๊บโอ้โห รักประทับใจนะครับไข่ยะเมนูนี้ได้นะ
แม่ก็จะมาแนะนำเครื่องแกงฮังเล มันมีนักขนาดเนอะเครื่องแกงฮังเล ถ้าจะให้มันลำมันต้องใส่หลายๆอย่าง
นี่ของแม่นวลมีอย่างพ้องครับเนี่ยหูดาระดาษขนาดครัวแอมครัวเนี้ย
อ่า เออ ก็มีอันนี้
อันนี้ครับอย่างครับแม่นี่
มีมีกระเทียมแกะนะเจ้า
โอ้เขาแก๊สสำเร็จนะครับกระเทียม
อืม แกะสำเร็จ
ครับอย่างแฮมครับแม่
แล้วมีขิง
โอ้ซอยมาแล้วนะครับขิงซอย
ขิงซอยเจ้า มีน้ำอ้อย
โอ้ไปเดี๋ยวนี้น้ำอ้อยนะครับ หลายคนอาจจะบอกฮู้จักนะแม่เนาะน้ำอ้อยแต่ไปเดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จขายนะครับ
เจ้าน้ำอ้อยก้อน ต้องใส่น้ำอ้อยก้อนนะเจ้า
เป็นน้ำอ้อยก้อนนะครับ
มีซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนะครับ
เจ้า มีผงเครื่องแกงฮังเล
ผงเครื่องแกงฮังเลนะครับอืม
เจ้า มะขาม
อืมมะขามเปี๊ยะนะครับมะขามส้มนะครับเนาะ
มะขามเปียกเจ้า เจ้า เม็ด เม็ดหอมป้อม
เม็ดผักปอม อันนี้เขาต้อง
เจ้า คั่วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตำใส่
คั่วให้หอมก่อน อ๋อครับ
รากผักชี มีน้ำพริกสำเร็จนะเจ้าน้ำพริกแม่นวลทำสำเร็จแล้ว
โอ้
เจ้า
น้ำพริกขนาดนี้วันนี้เราจะจิ้นกี่กิโลครับแม่เนี่ยปาปาดเหมาะแน่นอน
หกกิโลเจ้า เจ้า
อย่างอื่นมีไหมครับแม่
พริกหกกิโลนี่ค่ะจะใช้กิโลละสองขีดนะเจ้า
อืมเป็นสูตรเลยนะครับเนาะว้าว
เจ้า แล้วมีกะปิ
อันนี้กะปิอย่างดีนะครับ
เจ้า
นี่เหมาะขนาดนะแผ่นกุ้งเป็นตัวๆเลยนะครับนี่
ยก กะปิ มีกระเทียมดอง
มีกระเทียมดองอันนี้บยกนะครับ สุมาเตอร์เพราะว่าเป็นน้ำ
อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว
<laughs> แล้วก็ อ๋อเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ
เจ้า รากผักช
รากผักชีหรือรากผักป้อมแสดงว่าเขาจะต่ำเนาะแม่เนาะ
ี เออรากหอมป้อม ตำ
ครับ
เกลือ
มีเกลือนะครับ
ขิงดอง
มีขิงดอง
มีหอมแดง
อ๋อหอมแดง
หอมแขกนะเจ้า
อ่าวันนี้ใจเป็นหอมแขกแดงนะครับ
เจ้าแล้วก็มี หอมแดงเจียวกับกระเทียมเจียวเจ้า
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าปาดสิบห้าอันนี้เหมือนนับหมูเครื่องเทศตีอยู่ในน้ำพริกแกง
เจ้า ยังยังเจ้ายัง
ปาด <laughs> แต่ทายะได้นี่คือสุดยอดเลยนะครับวันนี้แม่นวลนี่จะมาโชว์ฝีมือเด็ดๆให้เราได้จิ้มกัน
เจ้า วันนี้ เจ้าลำแน่นะเจ้า วันนี้
อันนี้ครับแม่
อันนี้แม่นวลจะมีขาหมูแกะนะเจ้า
หลายคน อืม
พร้อมกับตีนหมูที่เขาว่าคากินะเจ้า เอามาใส่ตัวกันไม่จะลำนะเจ้า แต่แม่นวลจะหมักอยู่ก่อนสามชั่วโมงนะเจ้า แล้วเราก็เอามา เอามาคั่วนะเจ้า
อืม
หมักแล้วเราก็จะใส่หมักที่แรกเราจะใส่เครื่องแกงฮังเล น้ำพริก กะปิ กะปิว่าอย่างแก
ครับกะปิว่าละ
แล้วก็อัน เม็ดหอมป้อมที่เราคั่วไว้กับรากผักชีด้วยเจ้าเราจะมาตำๆแล้วเราจะคลุกหมักไว้ก่อนนะเจ้าสามชั่วโมง
อืม อ๋อ
ที่หมักสามชั่วโมงนี่ก็คือว่าเราจะต้องให้น้ำพริก เครื่องเทศเนี่ย
ครับ
มันเข้ากับจิ้นหมูที่เรานี่ก่อนมันถึงจะลำนะเจ้า
อ๋อ เคล็ดลับนะครับ
ถ้าโวยล้ำไปมันจะบ่เข้าเนื้อมันจะบ่ลำนะเจ้า แม่นวลจะขออนุญาต หมักหมูก่อนนะเจ้า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการมักกันครับ
ซอยก่อนลูก เม็ดหอมป้อมที่คั่วแล้วลงก่อน แล้วก็เอากระเทียมลงหน่อย เอารากผักชีลงก่อนเพื่อไม่ให้หอมป้อมมันสะเด็นต่ำก่อน
นี่แม่กำลังเตรียมมาอย่างครับแม่
ตอนนี้แม่กำลังเตรียมเครื่องที่เราจะเอามักหมูลูก ก็จะยุดผงนี่ไว้หน่อยเพราะเราจะใส่ทีหลัง ตอนที่มันสุกแล้ว เขาใส่ผงชูรสหน่อยเตอะ ขาดมาได้แต่แต่กับผงชูรสนี่แหละ ไม่ไหนผงชูรสหรอก ไหนเอาแป้งหวานมาหน่อยละ หกกิโลนี่ใส่แป้งหวานไปสองช้อนนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วก็จะไปหมักกับหมู สำหรับหมูนี้ก็เดี๋ยวก็ใส่ทีหลังหมดแล้วเจ้า ตอนนี้แม่ก็จะเอาน้ำพริกลง หมักกับหมูที่ที่เราจะแกงฮังเลนะเจ้านี่เครื่องแกงฮังเล น้ำพริก เม็ดผักชี รากผักชี กระเทียมหอมแดง เครื่องแกงฮังเลมีในนี้หมดแล้วนะเจ้าแม่ก็จะลงคลุก หลังคลุกแล้วก็เอาละไว้สักสามชั่วโมง
เดี๋ยวผมกลขึ้นบอกมา นี่เขากลเลยนะครับแม่นอก
กดเลย
โอ้เหมาะแน่นอนฮะเนี่ยเป็นคากิเป็น ท่อ รับรอง
ลองอร่อยแน่
ตักเข้าทำไร ถ้วยไหลจานครับละ
ตุ้ยตุ้ยแน่เลย
<laughs> หกกิโลนี่เป็นใจกระก่อยนะ <laughs> งานบุญย่อมย่อมนะครับ
สามชั่วโมงครับ
โอ้ ใช้เวลาน้อยแต่รับรอง
แต่รับรองความอร่อยแน่
นี่โอเคครับ
โอเคครับ
แถมสามชั่วโมงมาป้ากันนะครับเนาะ
แล้วสามชั่วโมงปะกัน
ครับ
แต่ว่าจะใส่น้ำมันลงไปสองปัก นี่แม่นวลกับมักแกงฮังเลได้ครบสามชั่วโมงแล้วนะเจ้า ตามสูตรนะเจ้า แล้วแม่นวลก็จะเริ่มรวนแกงฮังเลแล้วนะเจ้าคั่วแกงฮังเลโดยแม่นวลจะใช้ เตาถ่าน แกงนะเจ้า เตาถ่านนี่มันจะเวลาแกงฮังเลแล้วมันก็จะ เปื่อยโวยตัวแล้วมันก็จะหอมนะเจ้า เดี๋ยวรอดูสักกำนะเจ้าแม่นวลกำลังจะรวนนะเจ้า แล้วนะแม่นวลก็จะเริ่มคั่วแกงฮังเลแล้วนะเจ้า แม่นวลจะใส่น้ำมัน ลงไปประมาณสามทัพพีนะเจ้าสามปาก
อืม
เดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วแม่นวลก็จะเอา เอาแกงฮังเลที่เราวางหมักและไว้เนี่ยลงนะเจ้า
โอ้ยหมอขนาดครับแม่นี่
เจ้า
เขามักไว้
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงโอ้เข้าเนื้อเข้าหนังแน่นอนครับอย่างนี้
เจ้า
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ก่อยๆนะก่อยๆเละๆ อ้าว เอาให้ อาจารย์ดาบกล
<laughs> ครับ
แม่มามีแห้งกล <laughs> แก่แล้ว คนให้มันแตกมันนะลูก เราก็เอาเติมน้ำลงไปหน่อย เติมทีละน้อยละน้อยน้ำ เขาลวนหอมแล้วเนาะแม่นวลก็จะเอากระเทียม ที่เราแกะกลีบไว้ลงนะเจ้า
โอ้
ลงหมดเลยนะเจ้ามันจะได้ลำ
เริ่มกลนเลยครับ
เริ่มคนเลยเจ้า
โอ้
ถ้าแม่นวลจะเอาหอม หอมแดงลง
นี่ขนาดบอสำเร็จ ทุกขั้นตอนเตือนนะกินนี่หัอมเตะจมูกขนาดเลยฮะโอ้
ย ง ยัง เอาหอมลงหอมแดงลงคั่ว
หอมแดง
ระวังมันไหม้กันแล้วกันคนไปเรื่อยๆ ขิงนี่เวลาเราใส่เราจะใส่นักๆหน่อยมันก็จะได้หอม
อืมครับ
หอมแล้วมันก็ได้รสเผ็ดตัวเนอะขิงนี่มันจะเผ็ดตัว ให้เราจะใส่หมดเลยเนอะ
โอ้เหมาะเลยฮะ
เหมาะเลยแค่นี้ แต่น้ำอ้อยนี่มันยังบ่ใส่เตี้ยถ้าใส่แล้วก็เลยมันจะติดกระทะ
อ๋อ
มันจะไหม้ คนเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาน้ำล้างหม้อเข้าใส่แล้วเจ้า น้ำที่เราล้างเนี่ย
อ๋อหม้อที่หมักไว้ตะกี้มันก็จะมีไอ้หมูเครื่องเทศติดอยู่เหมือนครับเขาก็เอาน้ำใส่
เจ้า เจ้า ใส่เข้าไป
อ๋อโอเคนะครับ
ใส่แล้วเราก็จะตั้งไฟให้มันเดือดละไว้เพื่อให้มันการให้มันเปื่อย ลองกลนก้อยก่อน แม่นวลก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งก่อนเพื่อความสวยงามของให้มันเข้ากับ หมูพระเจ้า
อ่ะแค่นี้ก็เหมาะแล้ว ทุกๆคนครับอย่าข่อยผมเนอะถ้า เหมาะขนาด
ก้าโฮมมันก็ลำแล้วก็แบบ
<laughs>
เราต้องเอาน้ำเพิ่มหน่อย เพื่อเขาจะรวนเป็นชั่วโมง
อืมเคี่ยวไปเมินๆเลยไหมฮะ
เพื่อไปเป็นชั่วโมงก่อน อย่างน้อยๆก็สองชั่วโมงมันจะเปื่อยพอดีนะจ๊ะ
อืมอันเดี๋ยวเขาเติมน้ำแหมน้อยนะครับเนาะ
เติมน้อยแหมน้อยมาให้มันไหม้หม้อลูก
อีล่าใครกินกะ เฮ้เฮ้เฮ้ตะกี้ ลักแอบยายนวลกินไปแล้วสองติน อุ้ย ยังบัดตันซุกอีล่ามาขอปอกินแล้ว
เดี๋ยวนี้แกงฮังเลเขาก็แล้วละ
ว้าว
เออ
โหสุดยอดครับแม่
โอ้ เออ หอมก็ โอ้ได้ตึงหอมตึงลำวันนี้ลำขนาดเนอะแกงฮังเลเขา ใส่เครื่องเพียบ
แต่ต้องใช้เวลาหน่อยยิ่งเฮาใจเต่าหลัวเต่าทานนะแต่รับรองรอเมินแต่คุ้มค่าแน่นอนฮะตะกี้แอบลักจิ้มน้อยนึง
แต่ต้องใช้เวลาเมิน เจ้า เจ้า
จีนนุ่มนะครับรสชาติกลมกล่อม
เจ้า
ถึงเครื่องของแกงฮังเลเลยอยากจะให้ทุกๆท่านได้มาลองจิ้มตะแตะนะครับ
เจ้า
ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้นะครับ
เจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
พบกันใหม่ เมนูถัดไปนะครับก่อนอื่นนะครับฝากทุกท่านขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด
กดแชร์
กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมู่เฮาเจ้าเฮือนหลวงโฮมเฮ้ยยังเหรอ
เจ้า
<laughs> เจ้าเฮือนหลวงสตูดิโอนะครับ
เจ้า
ครอบครัวของหมู่เฮานะครับเนาะ
เจ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ผมและก็แม่นวลขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะแม่นอ
เจ้า เจ้าคลิปหน้ามีของดีๆมาฝากเจ้า
อ่านครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
เจ้า สวัสดีค่ะ
ับ
<laughs> เป็นเรื่องแล้ว เอาไป
<laughs>
เพื่อนกับเธอแล้ว
This is kid's food. He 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 doesn't mean to take it away.